สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดคุยหัวข้อหุ้น AQUA คอร์ปอเรชั่นทำธุรกิจอะไรน่าลงทุนไหมบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เมื่อปี 2547 การดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทประกอบด้วยธุรกิจสื่อโฆษณาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เพื่อการลงทุนธุรกิจพลังงานทดแทนและธุรกิจโรงพิมพ์ถึงแม้ธุรกิจโรงพิมพ์จะเริ่มมีการถดถอยของรายได้กลุ่มบริษัทได้ขยายการลงทุนไปยังธุรกิจบรรจุภัณฑ์ซึ่งเป็นธุรกิจที่คาดว่าจะมีการเติบโตตามพฤติกรรมของผู้บริโภคที่ได้เปลี่ยนมาใช้อีคอมเมิร์ซมากขึ้นธุรกิจให้บริการและผลิตสื่อป้ายโฆษณาเป็นธุรกิจที่ให้บริการและผลิตสื่อโฆษณาภายนอกที่อยู่อาศัยที่มีความหลากหลายทั้งในด้านรูปแบบขนาดสถานที่ติดตั้งและเทคนิคในการนำเสนอเพื่อให้ครอบคลุมความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่แตกต่างกันโดยกลุ่มบริษัทให้บริการสื่อโฆษณาครบวงจรตั้งแต่การให้คำปรึกษาในการวางแผนในการใช้สื่อและการสร้างเครือข่ายสื่อโฆษณารวมไปถึงการผลิตชิ้นงานโฆษณาติดตั้งและดูแลรักษาสื่อตลอดระยะเวลาของการให้บริการสื่อโฆษณาการดำเนินธุรกิจสื่อโฆษณาของกลุ่มบริษัทมีสื่อที่ให้บริการหลัก 2 ประเภทดังนี้ 1. สื่อโฆษณาภาพนิ่งกลางแจ้งเป็นสื่อป้ายโฆษณาที่มีความหลากหลายมีทั้งขนาดใหญ่และเล็กตั้งอยู่ริมถนนสายหลักบนทางด่วนและภายนอกอาคารโดยมีจุดติดตั้งครอบคลุมพื้นที่ทั้งในย่านธุรกิจแหล่งชุมชนในกรุงเทพและในหัวเมืองใหญ่ทั่วประเทศไทยการผลิตสื่อโฆษณาภาพนิ่งกลางแจ้งนั้นสามารถใช้วัสดุได้หลากหลายเพื่อให้ภาพโฆษณาที่ติดตั้งบนป้ายนั้นมีความกับลักษณะสินค้าและสร้างความดึงดูดให้แก่ผู้พบเห็นรายได้จากการประกอบธุรกิจมี 2 ประเภทคือรายได้จากการให้เช่าสื่อโฆษณาและรายได้จากการผลิตชิ้นงานโฆษณาซึ่งลูกค้าที่เช่าสื่อโฆษณาของบริษัทต้องให้บริษัทเป็นผู้ผลิตภาพโฆษณาด้วยทั้งนี้เพื่อคุ้มครองในเรื่องการรับประกันภาพโฆษณา 2. สื่อโฆษณาดิจิตัล LED เป็นสื่อโฆษณาประเภทอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นสื่อโฆษณาที่ให้ทั้งอารมณ์และความรู้สึกจากการเคลื่อนไหวและการออกเสียงของภาพโฆษณาสร้างจุดสนใจให้กับผู้พบเห็นได้เป็นอย่างดีมีความโดดเด่นในยามค่ำคืนและเป็นที่นิยมในปัจจุบันตามเส้นทางที่มีการจราจรหนาแน่นทั่วกรุงเทพแบ่งเป็นกรุงเทพชั้นในเน้นทำเลที่เข้าลักษณะเป็น Business Area มีห้างสรรพสินค้าชั้นนำและความหนาแน่นของที่อยู่อาศัยประเภทคอนโดมิเนียมเช่นเส้นถนนสาทรถนนพระราม 4 ถนนสุขุมวิทถนนอโศกถนนเพชรบุรีรวมไปถึงพื้นที่รอบๆบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นต้นกรุงเทพชั้นกลางเน้นทำเลรองมาจากกรุงเทพชั้นในลักษณะที่อยู่อาศัยผสมระหว่างหมู่บ้านและคอนโดมิเนียมเป็นที่ตั้งของซูเปอร์เซ็นเตอร์และซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เช่นเส้นถนนรัชดาภิเษกถนนพัฒนาการเป็นต้นกรุงเทพชั้นนอกเน้นทำเลรอบๆกรุงเทพตามถนนเส้นสำคัญต่างๆเช่นถนนแจ้งวัฒนะถนนงามวงวานถนนรามอินทราถนนบางนาเป็นต้นนอกจากนี้กลุ่มบริษัทยังวางเครือข่ายในหัวเมืองใหญ่ๆในพื้นที่เศรษฐกิจโดยเน้นจังหวัดที่มีสนามบินเพื่อการพาณิชย์มีห้างสรรพสินค้ารวมทั้งบริษัทยังมีพันธมิตรทางธุรกิจที่สามารถเพิ่มเครือข่ายในทำเลที่ไม่มีป้ายของบริษัททำให้การบริการของบริษัทครอบคลุมทั่วประเทศได้ กลยุทธ์การแข่งขันสื่อโฆษณาของกลุ่มบริษัทกระจายในพื้นที่สำคัญทั่วประเทศ โดยในส่วนกรุงเทพมหานคร คิดเป็นร้อยละ 63 และต่างจังหวัดตามหัวเมืองหลัก รวม 42 จังหวัด คิดเป็นร้อยละ 37 เป้าหมายของบริษัทเพื่อรักษาส่วนแบ่งการตลาดในธุรกิจสื่อโฆษณาภายนอกที่อยู่อาศัย ให้อยู่กลุ่ม 1 ใน 3 ของอุตสาหกรรมนี้ บริษัทได้กำหนดกลยุทธ์ดังต่อไปนี้ เลือกพื้นที่ในการสร้างสื่อโฆษณาที่สามารถเป็นจุดสังเกต หรือสถานที่ที่เป็นสัญลักษณ์ประจำพื้นที่หนึ่งๆได้ เช่นสื่อโฆษณาภาพนิ่งกลางแจ้งขนาดใหญ่บริเวณสนามบินสุวรรณภูมิขาออกมอเตอร์เวย์สำหรับลูกค้าธนาคารกรุงเทพ และป้ายบริเวณอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาสำหรับลูกค้ากลุ่มสิงห์คอร์ปอเรชั่นรวมถึงป้ายโฆษณาดิจิตอล LED บริเวณอาคารพาราเดียม แยกประตูน้ำซึ่งมีขนาดพื้นที่มากกว่า 1,500 ตารางเมตร ซึ่งถือว่าเป็นป้ายที่มีพื้นที่โฆษณาขนาดใหญ่มากที่สุดในประเทศไทยป้ายหนึ่งเพื่อสร้างการจดจำในแบรนด์สินค้าของลูกค้า เลือกการสร้างสื่อโฆษณาดิจิตอลที่มีพื้นที่ให้โฆษณามากกว่า 120 ตารางเมตรขึ้นไป เพื่อสร้าง Impact ให้กับผู้พบเห็น การขยายป้ายให้มีจำนวนครอบคลุมพื้นที่ทั่วกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดจนสามารถสร้างเครือข่าย เพื่อให้สื่อสารกับผู้บริโภคได้เป็นจำนวนมากตามความต้องการของตลาดโฆษณา ในปี 2562 กลุ่มบริษัทมีโครงป้ายสื่อโฆษณาภาพนิ่งกลางแจ้ง ริมถนนสายหลักในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 213 ป้าย ริมถนนสายหลักในต่างจังหวัด 146 ป้าย รวม 359 ป้าย อัตราการใช้งานเฉลี่ย 51.53% สื่อโฆษณาดิจิตอล LED เขตกรุงเทพและปริมณฑล 86 ป้าย ต่างจังหวัด 27 ป้าย รวม 113 ป้าย อัตราการใช้งานเฉลี่ย 69% บริษัทมีแผนจะขยายป้ายโฆษณาดิจิตอลอีกราว 20-30 จุดในปีหน้า จะทำให้รายได้ของธุรกิจโฆษณาเติบโตได้ต่อเนื่อง ปัจจุบันอัตราการใช้บริการป้ายโฆษณาทั้งหมดยังอยู่ที่เพียง 70% ในปีหน้า น่าจะปรับขึ้นถึงระดับ 85-90% ลักษณะลูกค้าเป้าหมาย ลูกค้าประเภทบริษัทตัวแทนโฆษณาหรือเอเจนซี่คือบริษัทตัวแทนโฆษณา ซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือบริการ ในการติดต่อให้บริษัทเป็นผู้ผลิตและติดตั้งสื่อป้ายโฆษณาให้กับผลิตภัณฑ์หรือบริการของลูกค้าของตนเอง 2. ลูกค้าที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์โดยตรง คือบริษัทห้างร้านเอกชนรวมถึงองค์กรรัฐบาลและรัฐวิสาหกิจทั่วไป ที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจต่างๆ ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ ในปี 2562 มีรายได้จากลูกค้าที่เป็นเอเจนซี่ 542 ล้านบาทหรือ 65% ลูกค้า Direct 289 ล้านบาทหรือ 34% การโฆษณาผ่านสื่อต่างๆ สามารถช่วยเพิ่มยอดขาย สามารถเพิ่มการรับรู้ในตัวสินค้า เป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพในการสื่อสารกับผู้บริโภค รวมไปถึงการสร้างความภักดีต่อตราสินค้า เป็นต้น ผู้ผลิตสินค้าที่มีการโฆษณาผ่านสื่อต่างๆ จะได้เปรียบคู่แข่งที่ไม่มีการโฆษณาเป็นอย่างมาก เนื่องจากค่าใช้จ่ายสื่อโฆษณาประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายจากกิจกรรมการตลาดของทุกภาคธุรกิจ ค่าใช้จ่ายในสื่อโฆษณาจึงมีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงตามสภาวะเศรษฐกิจของประเทศ ในช่วงที่เศรษฐกิจดี ผู้ผลิตสินค้าจะมีแรงจูงใจในการเพิ่มการใช้จ่ายในการโฆษณาเพื่อชิงส่วนแบ่งทางการตลาดในกำลังซื้อของผู้บริโภคที่เพิ่มมากขึ้นสำหรับช่วงเศรษฐกิจที่อยู่ในภาวะถดถอย ผู้ผลิตสินค้าสามารถลดงบประมาณในการโฆษณาลงได้ง่ายที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับการลดค่าใช้จ่ายด้านอื่นๆในปี 2562 มีการใช้สื่อโฆษณาประเภทป้ายโฆษณา 6,927 ล้านบาท หรือ 6.56% มีอัตราการเติบโตที่ 1.38% ป้ายโฆษณาของบริษัทกระจายอยู่ในกรุงเทพและต่างจังหวัดประกอบไปด้วยโครงป้ายที่บริษัทก่อสร้างเองและโครงป้ายที่ซื้อมาโดยเป็นโครงป้ายที่มีเอกสารการขออนุญาตก่อสร้างตามพระราชบัญญัติควบคุมอาคารพ.ศ. 2522 คิดเป็นประมาณ43%ของจำนวนป้ายทั้งหมดที่มีอยู่สำหรับโครงป้ายส่วนที่เหลือประมาณ57%บางส่วนมีเอกสารการขออนุญาตไม่ครบถ้วนเนื่องจากเป็นโครงป้ายที่ซื้อต่อมาจากเจ้าของเดิมที่มีระบบการจัดเก็บเอกสารไม่สมบูรณ์และบางส่วนไม่มีเอกสารการขออนุญาตก่อสร้างดังนั้นจึงถือว่าเป็นความเสี่ยงของบริษัทในกรณีที่โครงป้ายที่มีเอกสารไม่สมบูรณ์เหล่านั้นถูกตรวจสอบหรือบังคับให้รื้อถอนทางกลุ่มบริษัทได้ปฏิบัติภายหลังจากที่ได้รับโครงป้ายโฆษณามาอย่างครบถ้วนตามระเบียบอาทิเช่นการเสียภาษีป้ายสำหรับป้ายที่มีรายได้ทุกปีการทำประกันภัยทุกโครงป้ายอย่างต่อเนื่องการตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงตามพรบทุกปีให้สมาคมป้ายและโฆษณารับรองความมั่นคงแข็งแรงของโครงป้ายทุกปีและวางแผนการซ่อมบำรุงอย่างสม่ำเสมอเพื่อยืดอายุการใช้งาน ธุรกิจคลังสินค้าให้เช่าและบริการแก่กลุ่มบริษัทยูนิลิเวอร์โดยมีคลังสินค้าให้เช่าจำนวน2คลังคิดเป็นพื้นที่เช่า 18,800 ตารางเมตรบนที่ดินขนาด211ไร่อยู่ที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราคลังสินค้าให้เช่าและบริการมีพื้นที่คลังสินค้า 13,845 ตารางเมตรบนที่ดินขนาด13ไร่ตั้งอยู่ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยารายละเอียดโครงการณวันที่31ธันวาคม2562มีอัตราการเช่าพื้นที่ 96.31% มีพื้นที่เช่ารวม 122,747 ตารางเมตรธุรกิจคลังสินค้าเป็นธุรกิจที่สร้างรายได้ประจำให้กับบริษัทโดยมากแล้วจะมีสัญญาระยะยาว 20-30 ปีซึ่งจะช่วยให้รายได้ของบริษัทมีความมั่นคงมากขึ้นสำหรับปีหน้าบริษัทน่าจะใช้เงินลงทุนอีกราว 300-400 ล้านบาทเพื่อซื้อคลังสินค้าที่ดำเนินการอยู่แล้วจากลูกค้าและปล่อยให้เช่าในระยะยาวซึ่งผลตอบแทนที่บริษัทต้องการจากเงินลงทุนจะไม่ต่ำกว่า 10% ต่อปี ธุรกิจคลังสินค้าทั่วไปในระยะ 1-3 ปีข้างหน้ายังมีภาวะทรงตัวแม้ความต้องการเช่าพื้นที่จะขยายตัวต่อเนื่องตามการลงทุนของภาคอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มการเติบโตและภาคการค้าบริการในประเทศขยายตัวดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรืออีคอมเมิร์ซแต่การลงทุนขยายพื้นที่คลังสินค้าที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอาจมีผลทำให้พื้นที่คลังสินค้าส่วนเกินเพิ่มขึ้นในบางพื้นที่ทำให้การปรับเพิ่มค่าเช่าทำได้ยากคลังสินค้าในทำเลที่มีโอกาสเติบโตต่อเนื่องในระยะข้างหน้าได้แก่พื้นที่ในเขตอุตสาหกรรมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลพื้นที่โดยรอบระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกจังหวัดศูนย์กลางภูมิภาคจังหวัดชายแดนและบริเวณโดยรอบที่คาดว่าจะได้รับอานิสงส์จากความคืบหน้าของโครงการพัฒนาพื้นที่ SEZS อาทิตากมุกดาหารสระแก้วตราดสงขลาเชียงรายหนองคายสำหรับคลังสินค้าทั่วไปในบางทำเลที่มีโอกาสเติบโตและมีรายได้เพิ่มขึ้นต่อเนื่องในระยะข้างหน้าอาทิเช่นคลังสินค้าในทำเลใกล้แหล่งผลิตคาดว่าจะมีความต้องการเพิ่มขึ้นในเขตพื้นที่อุตสาหกรรม นอกจากนี้จากศักยภาพในเชิงทำเลที่ตั้งของประเทศไทย และความก้าวหน้าในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการขนส่งของไทย ทั้งระบบรางถนน หรือระบบการบินที่เชื่อมโยงไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ทั้งในอาเซียน จีน และอินเดีย ประกอบกับคลังสินค้าที่ได้มาตรฐานในแถบภูมิภาคนี้ยังมีน้อย การเติบโตของเศรษฐกิจประเทศเพื่อนบ้าน และการขยายตัวอย่างมากของการลงทุนภาคอุตสาหกรรมในประเทศเหล่านี้ ผนวกกับการค้าชายแดนที่เติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่อง จะเป็นปัจจัยหนุนให้มีความต้องการใช้พื้นที่คลังสินค้าเพิ่มขึ้น ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและบริการ บริษัทได้เข้าซื้อที่ดินที่จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างในลักษณะเป็นรีสอร์ทเพื่อการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ชนบทและเกษตรกรรม ตามความต้องการของลูกค้า เพื่อให้ผู้ประกอบการธุรกิจฟื้นฟูสุขภาพ เช่าโครงการทั้งหมดระยะยาวเป็นระยะเวลาการเช่า 10 ปี และสามารถต่ออายุสัญญาเช่าได้อีก 10 ปี ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2560 โครงการเดอะเคบินเชียงใหม่ก่อสร้างแล้วเสร็จและเปิดดำเนินการแล้ว 100% ที่ตั้งโครงการอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ อัตราการเช่า 100% การลงทุนอื่นๆ การลงทุนในบริษัทออร่าดีม ประกอบธุรกิจโรงแรม 209 ห้อง และเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ 88 ห้องในจังหวัดนครปฐม ปัจจุบันได้เปิดให้บริการแล้วภายใต้ชื่อโรงแรมไมด้า ธาราวดีแกน รายละเอียดเกี่ยวกับบริษัทย่อย บริษัท Aqua Ad ถือหุ้น 100% ประกอบธุรกิจสื่อโฆษณานอกบ้าน โดยเน้นสื่อโฆษณาประเภทบิลบอร์ด บริษัท MIS Media ถือหุ้น 100% ประกอบธุรกิจสื่อประเภทบิลบอร์ด ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริษัทบอร์ดเวย์มีเดียถือหุ้น 100% ประกอบธุรกิจสื่อประเภทป้ายดิจิตอล LED บริษัทสธนามีเดียถือหุ้น 100% ประกอบธุรกิจให้เช่าพื้นที่ป้ายโฆษณานอกบ้านในรูปแบบป้ายบิลบอร์ด บริษัทไทยคอน sumer ดิสทริบิวชั่นเซ็นเตอร์ถือหุ้น 96.13% ประกอบธุรกิจคลังสินค้าให้เช่าและบริการที่อำเภอเมืองฉะเชิงเทราบริษัท แอดคอมพิทเวย์โฮลดิ้งถือหุ้น 100% ประกอบธุรกิจคลังสินค้าให้เช่าและบริการที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา บริษัทมันตาแอสเซทถือหุ้น 100% ประกอบธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและบริการ บริษัทโรงพิมพ์ตะวันออกถือหุ้น 40.08% ประกอบธุรกิจโรงพิมพ์ครบวงจรและบรรจุภัณฑ์ตั้งแต่ปี 2554 เอฟโก้ได้ขยายการลงทุนในธุรกิจพลังงานทดแทน ณ ปัจจุบันสามารถสรุปโครงการโรงไฟฟ้าของกลุ่มเอฟโก้มีดังนี้ มีกำลังการผลิตรวม 437 เมกะวัตต์ ธุรกิจโรงไฟฟ้าเป็นการลงทุนผ่านบริษัทโรงพิมพ์ตะวันออกหรือเอฟโก้ซึ่งบริษัทถือหุ้นอยู่ในสัดส่วน 40% ปัจจุบันเอฟโก้สามารถสร้างกระแสเงินสดได้ปีละกว่า 300 ล้านบาท จากโรงไฟฟ้าทั้งหมดที่ดำเนินการอยู่ ซึ่งอควาจะได้รับกำไรเป็นเงินสดเข้ามาตามสัดส่วนที่ถือหุ้น แนวทางการพัฒนาธุรกิจโรงไฟฟ้าของเอฟโก้จะเน้นพัฒนาโรงไฟฟ้าขึ้นมาใหม่ หลังจากนั้นหากมีโอกาสจะขายออกไปเพื่อรับกระแสเงินสดเข้ามาลงทุนในโครงการใหม่ๆที่ขนาดใหญ่ขึ้น ซึ่งการขายโรงไฟฟ้าที่พัฒนาขึ้นเองตั้งแต่ต้นจะทำให้บริษัทได้รับกำไรค่อนข้างมาก ในปี 2562 บริษัทก็มีรายได้รวม 1,266 ล้านบาท กำไรสุทธิ 567 ล้านบาท โครงสร้างรายได้ รายได้จากธุรกิจสื่อป้ายโฆษณา 808 ล้านบาท หรือ 2.93% รายได้จากธุรกิจคลังสินค้า 347 ล้านบาท หรือ 22% รายได้จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ให้เช่าและบริการ 68.87 ล้านบาท หรือ 4.51% ส่วนแบ่งกำไรจากบริษัทร่วม EPCO 261 ล้านบาท หรือ 17.10% รายได้อื่นๆ 41 ล้านบาท หรือ 2.72% ครับ ข้อมูลทั่วไปของ AQUA ก็มีสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น หนี้สินรวมเพิ่มขึ้น ส่วนของผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น รายได้รวมเพิ่มขึ้น กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น ROA หรืออัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้น ROE หรืออัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้นเพิ่มขึ้น มี PE หรืออัตราส่วนราคาต่อกำไรอยู่ที่ 3.60 เท่า มี PBV หรืออัตราส่วนราคาต่อมูลค่าหุ้นทางบัญชีอยู่ที่ 0.36 เท่า มีมูลค่าหุ้นทางบัญชีเท่ากับ 0.96 บาท อัตราส่วนเงินปันผลปีล่าสุดจ่ายอยู่ที่ 8.57% อควาก็มีพายอยู่ที่ 0.50 บาท มีจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อยหรือ free float อยู่ที่ 77.84% ผู้ถือหุ้นใหญ่ นายประกรณ์มงคลธาดา 12.53% นายกำพล 8.79% นางสาวกัญจนารัตน์ 7.20% นายสุทัศน์ 3.92% บริษัทหลักทรัพย์ธนชาติ 1.88% มีจำนวนหุ้นจดทะเบียนทั้งหมด 4,593 ล้านหุ้น ราคาต่ำสุด 1 ปีอยู่ที่ 0.30 บาท สูงสุด 1 ปีอยู่ที่ 0.46 บาท อควาก็มี DE หรืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้นอยู่ที่ 0.82 เท่า มี Market Cap เท่ากับ 1,608 ล้านบาท เป็นลำดับที่ 418 ในตลาดหลักทรัพย์ครับ ก็ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามช่อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปขอบคุณครับ